วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
หนึ่งรายการที่เราจะได้ดูเสาร์นี้แล้วคุณผู้ชมครับร้องคู่ TOGETHER อยากให้ติดตามเหลือเกินเพราะว่าทุกตอนทุก EP มันมีเรื่องราวต่างๆ นานาไม่เหมือนกันเลยนะพี่เดียนะ อย่างตอนที่คุณจะได้ดูเสาร์นี้ฮะนักร้องโจทย์ครับเป็นรุ่นใหม่ เป็นแรปเปอร์ที่ตอนนี้เพลงดังเขาเยอะมากคนนี้ฮะ ท็อป Lazyloxy เพลงดังเยอะจริง อย่างเพลงที่ทำกับช่องวันนะก็คือภายในใจมีรักเดียว
ซิทคอมรักเดียวใช่ไหม
อย่าให้ร้องต่อฮะเขาแรปเร็ว
อัน นี้ร้องเพลง โอเค <laughs> แต่พัตโตร้องเพลงแล้วเนาะเมื่อกี้
นี่ อย่าใช้คำว่าร้องฮะเรียกว่าแรปนี่
โอเค แล้วรวมไปถึงอีก2ศิลปินเป็นผู้เข้าแข่งขันนะคะ
ครับ
เราต้องมีอีก2ศิลปินอยู่แล้วนะคุณผู้ชมแต่สัปดาห์นี้ดู
โอ้โห
พี่จั๊กชวินค่ะคนที่เคยร้องเพลงนี้ค่ะเจ้าของเพลงนี้เธอสวยโอ้โหเพลงนี้คือแบบ
อ๋อร้องแค่นี้เองเหรอ
แค่นี้พอคุณเดี๋ยวเวลาหมดนะคะ
โอเค
รวมไปถึงอีกหนึ่งคนค่ะที่เป็นศิลปินเจ้าของเพลงช่อมาลีคุณผู้ชมจะช่อมาลีดึกดื่นป่านนี้แต่เป็นพี่ต้ามิสเตอร์ทีมนะเป็น part ของผู้ชาย
อ่าฮะนี่ฝั่งซ้ายนะฝั่งซ้าย
ใช่แล้วคิดดูว่าทั้งสองคนนี้ก็คือตำนานเหมือนกันน่ะแล้วมาเจอกันมาเป็นผู้เข้าแข่งขันงานนี้จ้ะท็อป
ครับ
Lazyloxy เป็นยังไง
บอกเลยคิดโชว์หนักมากครับพี่
ค่ะ
คือแต่เราจะคุ้มค่าคนดูเพราะว่าอะไรเราจะเห็นกันเอาแรปยุคใหม่ไปใส่กับเพลงของศิลปินที่เราคุ้นเคยในยุคก่อนหน้านี้
ค่ะ
ผมบอกเลยฮะทุกอย่างจะออกมาเนียบแน่นอนครับ
ทั้งตื่นเต้นทั้งหลาย ๆ อย่าง ก็เป็นรายการที่ท้าทายได้ทำทั้งเบื้องหลังและเบื้องหน้าจริง ๆ เนี่ยเราก็หนักใจนะ เพราะว่าจากที่พี่ ๆ เขาพูดมาทั้งพี่ต้าและพี่จักเนี่ยก็คือแบบว่าเป็นแบบว่าคนที่มีฝีมือพี่รุ่นใหญ่มากแล้ว เราก็เปิดโอกาสที่จะแบบปรับ หลาย ๆ อย่างในโชว์ร่วมกัน แต่พอไปเจอพี่ ๆ เขาเราก็รู้สึกดีขึ้น ไม่แปลกใจว่าทำไมเขาเป็นคนที่มีฝีมือในยุคนั้นอะไรเงี้ย
โปรดเธอฟ้าถ้าไม่ส่งมา ให้เธอมีใจ ก็บอกกันได้ไหม
ของพี่จักก็จะเป็นโชว์แนวเพลงแบบอกหักแนวหวานซึ้ง มีการใส่ความเป็นพี่จักลงไปแล้วกันสำหรับโชว์พี่ต้าก็มันมีความแบบเป็นผม มีความแบบใหม่ของพี่ต้าด้วย เราก็ได้ทำสิ่งใหม่ ๆ ร่วมกัน ก็ไปรอดูกันครับ เพราะว่าทั้งสองโชว์นี้ก็มีอารมณ์ที่แตกต่าง
สองรักฉันรับไม่ไหว เธอมีหนึ่งใจให้ไปถึงสองรักทั้งเขาและฉัน
ทุกคนจะได้เห็นแรปของผมที่ไม่มีในเพลงอื่นครับ ใช่ นั่นเลยเซอร์ไพรส์แน่นอน
ว้าวคุณผู้ชมฮะนี่คือตัวอย่างที่คุณจะได้เห็นนะเพลงฟ้าเป็นพี่จั๊ก ชวิน
ค่ะ
ส่วนพี่ต้าร์ มิสเตอร์ทีมเป็นเพลงสองรักและที่เห็นตัวอย่างเมื่อกี้แรปมาแล้วนะ
พี่ขนลุกนะพัตโตจริงๆเมื่อกี้จังหวะที่พี่จั๊กขึ้นร้องแบบเสียงสูง
เพลงฟ้าใช่ไหม
ใช่
สูงปี๊ดเลยอะ
หูอยากดูเลยอะ
แล้วเขาบอกว่าจังหวะที่พี่จั๊กหยิบกีตาร์มาเล่นเนี่ยออร่ามันเปล่งประกายมากคุณผู้ชมครับความคุ้มค่าเกิดขึ้นเสาร์นี้แน่นอนนะฮะกับรายการร้องคู่ TOGETHER แล้วต้องรอดูนะว่าจะมีแรปในทุกๆเพลงหรือไม่เพราะว่า ท็อป Lazyloxy มาเองแบบนี้ ย้ำนะฮะวันเสาร์นี้ร้องคู่ TOGETHER 2 ทุ่ม 15 นาทีช่องวัน31นะครับ
ใช่แล้วค่ะ